สงครามบัลลังก์สวรรค์ตอนที่ ห้าสิบสาม ถึงตอนที่ ห้าสิบสี่ ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทดสอบเข้าโรงเรียนอยู่นะครับ โอ้มู่เฉินนี่ผจญภัยเยอะมากเลย ศัตรูนี่โคตรเยอะเลยครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะรอดไปถึงโรงเรียนหรือเปล่า งั้นเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ใครที่ไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ก็ถ้าไม่กดก็ฝากกดหน่อยละกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้มากเลย เล่เข้ามาเล่เข้ามา ช้าหมดอดนะครับ มีดสั้นลงอาคม สามารถเอาแต้มมาแลกได้นะ แวะดูหน่อยไหมจ้าคัมภีร์วิชาคาถาดิน กระบี่ไหมครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว เอาแค่ห้าแต้มเอง ท่านหลัว มีข่าวอะไรไหม ขอโทษด้วยนะครับ คนในตลาดนี้ไม่มีใครรู้จักคนที่ท่านกำลังตามหาเลย ไม่มีงั้นเหรอ อ่ะ นี่ข้าเสียเวลานะ ท่านหลัวอย่าได้กังวล ถึงยังไงก็มีข่าวที่ว่าเขาอยู่เมืองนี้แล้ว ถ้าท่านหาต่อไปยังไงก็ต้องเจอเขาเป็นแน่ ข้าจะต้องหาเขาเจอแน่ ว้าว ที่นี่เหรอ ตลาดที่พี่บอกน่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าที่แห่งนี้ก็ยังมีตลาดกับเขาด้วย ที่นี่เป็นจุดที่ลึกสุดของอาณาจักรแห่งนี้ คนเลยค่อนข้างเยอะน่ะ นักเรียนส่วนใหญ่มักจะนำของที่ตนเองมีออกมาขายหรือมาหาซื้อของที่ต้องการ ลดราคาหน่อยอีกไม่ได้เหรอ สัญลักษณ์ระดับสอง ไม่ครับ ขอแค่คนที่มีสัญลักษณ์ระดับสาม เอาของมาแลก เพื่อที่จะสอบผ่านถึงกับต้องใช้วิธีนี้เลยเหรอ กิฟนี่ น่ารักจังเลย ซื้อซื้อข้าจะซื้อ ส่วนเอ๋ออย่าวิ่งสิ เดี๋ยวก็พลัดหลงอีกคนพอดี ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเย่ ข้าจะคอยดูแลนางให้เอง ก็อีแค่คัมภีร์เวทม้วนเดียว ถึงต้องแลกระดับหกเลยเหรอ เฮ้อ ฝันกลางวันหรือเปล่าเนี่ย คัมภีร์เวท เวทนี่ต้องใช้ทั้งหมด สี่สิบ ตาประทับ และยังต้องเป็นนักเวทระดับสองด้วยถึงจะใช้ได้ ถ้าซื้อไม่ไหวก็หลีกไป อย่ามาขวางทางการค้าของข้า เจ้าน่ะ ฮะ ข้าก็อยากจะรู้ไอ้บ้าที่ไหนมันจะซื้อไป เวทรูปมังกรงั้นเหรอ ข้าขอตรวจสอบสินค้าได้ไหม โอ้ มีคนจะซื้อด้วยล่ะ ดูได้ แต่ราคาก็คือหกแต้มไม่ลดหรอกนะ นี่มัน พี่มู่ดูนี่สิ สวยไหม น่ารักสิ เหมาะกับเจ้ามากเลย พะ พะ พี่มู่ทำไมสัญลักษณ์ท่านถึง เนี่ยน่ะเหรอ ข้าก็เอาไปแลกกับของดีๆมาไงล่ะ ของอะไรทำไมถึงแพงขนาดนี้ ดีนะ ยังเหลือเวลาอีก ไม่งั้นพี่คงโดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว แต้มน่ะ เมื่อไหร่ก็หาได้ มันอยู่ในเส้นทางต่างหากล่ะ เข้าไปหาซื้อแผนที่ของอาณาจักรนี้มาน่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เฮ้ย แกน่ะ ไม่ผิดแน่ๆ แกคือมู่เฉินใช่ไหม ข้าก็คือคู่แข่งตลอดกาลของเจ้าไงล่ะ ฉูฉี่ วันนี้ ตรงนี้ และตอนนี้ มาตัดสินกัน พี่มู่ท่านรู้จักคนบ้าๆแบบนี้ด้วยเหรอ เปล่านะข้าไม่เคยเห็นเลย ปล่อยๆมันไปเถอะ เรามาดูแผนที่ต่อกันดีกว่า บังอาจเมินข้างั้นหรือ มู่เฉิน ถ้าเจ้าเป็นผู้ชายก็ออกมาสู้กันซะ หากเจ้าแพ้อย่าได้เสนอหน้ามาให้หลัวหลี่เห็นอีก หลัวหลี่ ฮะ เจ้ารู้จักนางสินะ ข้ารักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you มันมาเป็นคอนเสิร์ตเลยงั้นเหรอ ไม่ดูสารรูปตัวเองซะเลย พูดก็พูดเถอะ เจ้าน่ะไม่เหมาะเคียงข้างนางหรอก เจ้าน่ะก็ดีแต่เป็นตัวถ่วงของนางไปซะเปล่าๆนะ เรื่องระหว่างข้ากับนาง คนนอกอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร กล้าดียังไงมาว่าข้าเป็นคนนอกนะ ตั้งแต่ครั้งนั้นที่นางช่วยข้าไว้ข้าก็ไม่เคยลืมนาง งั้นเจ้าก็แค่รักนางข้างเดียวสินะ ตามอแล้วนะ เชอะถือว่าเจ้ายังพอมีฝีมืออยู่บ้าง เจอนี่หน่อยเป็นไง ลำแสงอุกกาบาต เวทกงล้อทอง มันเป็นนักเวทงั้นหรือ จงคำรามราชสีห์ทองคำ เขาผสานเข้ากับสัตว์วิญญาณอันดับที่เก้าสิบเก้าเลยนะ ช่างเป็นสัตว์วิญญาณระดับสูงที่สวยจริงๆ พี่คะ พี่โม่เขา หัตถ์เทพทองคำจงแตกออก เข้ามาได้เลย จะได้รู้กันเสียทีว่าใครกันแน่ที่จะเหมาะเคียงข้างหลัวหลี่นะ ย่า ยังหรอก แย่แล้วรีบหลบเร็ว มังกรน้ำแข็งทมิฬ สัตว์วิญญาณดับฟ้างั้นเหรอ ให้ตายสิ เจ้านี่มาอยู่ที่แบบนี้ได้ไง ไอ้โง่ หลบเร็ว อยากตายหรือไง รีบลงไปได้แล้ว อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ หลัวหลี่อุตส่าห์ช่วยเจ้าไว้ ถึงเจ้าจะไม่ใช่คนไม่ดี แต่ยังไงข้าก็เกลียดเจ้าอยู่ดี เออ มันก็ต้องอย่างนั้นดิ เจ้าบ้า มันใช่เวลามาสานสัมพันธ์กันไหมเนี่ย มันมาอีกแล้ว หลบเร็ว เจ้ามังกรนี่มันควรจะนอนอยู่ที่จุดลึกสุดของธารน้ำแข็งเพื่อรอลอกคราบนี่ แถมถ้ามันลอกคราบสำเร็จมันก็จะพัฒนาเข้าสู่ขั้นวิญญาณฟ้าขั้นสูงอีกด้วย พลังมันเกือบเท่ากับข้าเลยเหรอเนี่ย เราสู้มันไม่ได้ หาทางหนีเถอะ ไม่ต้องให้เจ้ามาบอกหรอกนะ ปัญหาของเราคือตกมาจากข้างบนสินะ รอยแยกน้ำแข็งแบบนี้ไม่มีทางออกเหรอ มีแต่ต้องปีนขึ้นไปเท่านั้น ได้ อ๋อ โถ่เอ้ยข้าต้องมาตายแบบนี้เหรอ ไม่นะ ก่อนตายยังไงข้าก็อยากจะเจอหน้าหลัวหลี่อยู่ หุบปากเถอะนะถ้าพูดพล่อยๆอีกข้าจะปล่อยเจ้าลงไปแน่ สมกับเป็นคนที่หลัวหลี่ชอบจริงๆนะ แต่ปล่อยมือข้าเถอะ ฝากเจ้าดูแลนางแทนข้าด้วย อย่าขี้ขลาดหน่อยเลยนะ สงครามมันยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพสหารสิ เป็นอย่างนี้ไม่ดีแน่ ข้าให้เจ้ายืมพลังก่อนละกัน ทำไมโชคชะตาของข้าต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย ทำไมเจ้าทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย เท่เกินไปแล้วมั้ง ก็ช่วยชีวิตคนไง อย่าชักช้า รีบๆหน่อย พวกเจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ ทำไมถึงเข้ามาขวางทางข้า ขอโทษด้วยน้องสาว ลูกพี่ของพวกเราไม่ได้หวังร้ายอะไร แต่ข้าก็ต้องเข้าไปช่วยพวกเขาเหมือนกัน ทำไมไม่เข้าไปพร้อมกันล่ะ อย่าคิดว่าข้าจะเชื่อพวกเจ้านะ ท่านพี่ยังไงก็เถอะไปช่วยพี่มู่ก่อนดีไหม ไม่ต้องกังวลหรอก เรื่องแค่นี้ทำอะไรพี่มู่ไม่ได้หรอก ทุกคน พี่มู่ เอ๊ะ ดูสภาพไม่โอเคเลยนะ รีบหลบไป เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกหนาวแบบนี้เนี่ย อะไรวะนั่น แม่เจ้าเว้ย โอ้ ไม่ตามมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้อ เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเรา ครั้งนี้เกือบยกขบวนไปตายแล้วไหมเนี่ย ยังดีนะที่รอดออกมาได้นะ โชคดีที่เจ้ามังกรนั่นไม่ออกมาจากธารน้ำแข็งนั่น ข้าชื่อชูปัง เป็นน้องรองของลูกพี่ ขอบคุณที่ท่านช่วยลูกพี่ข้า เฮ้ยเฮ้ย ไปขอบคุณใครน่ะ ไว้หน้ากันบ้างสิ งั้นวันหลังก็ช่วยอย่าผีผามใจร้อน ไม่ต้องให้ข้าคอยมาตามเก็บเช็ด จะได้ไหมฮะ เจ้าคนเจ้าเล่ห์แบบนี้ข้าละชอบ คิดไม่ถึงว่าจะมีน้องรองที่มีความสามารถขนาดนี้ เขายังพัฒนาตัวเองได้อีกนะเนี่ย ความขัดแย้งของพวกเราจบแค่นี้ละกัน ทุกคนผ่านช่วงเวลาเฉียดเป็นเฉียดตายมาด้วยกัน หวังว่าทุกคนจะเป็นเพื่อนกันได้นะ ข้าไม่อยากเป็นเพื่อนกับเจ้านี่ นอกจากจะไม่ขอบคุณเขายังมาพูดแบบนี้อีกเหรอ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ข้ามีเรื่องอยากจะทำอยู่ หวังว่าน้องฉูปังจะร่วมมือกับข้านะ ท่านพี่โม่คิดจะจัดการมังกรน้ำแข็งทมิฬสินะ เจ้ามังกรน้ำแข็งทมิฬเป็นสัตว์วิญญาณอันดับที่เจ็ดสิบสาม รู้แบบนี้จะไม่ให้ข้าจัดการมันได้อย่างไร แต่มันอันตรายมากเลยนะ พวกเราอยู่แค่ระดับเซียนวิญญาณเอง จะเอาอะไรไปสู้กับมัน สัตว์วิญญาณระดับฟ้าขั้นกลางล่ะ เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ว่าเมื่อกี้เราเพิ่งวิ่งหนีตายกันมานะ ถ้าจะสู้กันตรงๆก็คงไม่ไหว แต่ถ้าเรามีคนที่มีพลังขั้นเซียนอันดับต้นๆล่ะ จะเป็นยังไง ยิ่งเป็นที่นี่คงมีขั้นเซียนวิญญาณเก่งๆไม่น้อย ข้าเชื่อว่ามันต้องมีคนที่สนใจจะเข้าร่วมกับเราแน่ ตอนเย็นที่ตลาดต้องมีคนเยอะๆแน่ ขอแค่พวกเจ้าช่วยกระจายข่าวนี้ไปให้ทั่วก็พอ มังกรน้ำแข็งทมิฬเหรอ ได้ยินหรือเปล่านะ สัตว์วิญญาณระดับฟ้าขั้นสูง คงได้มีแต่ของมีค่าเป็นกองแน่ เหล่าผู้มีฝีมือจำนวนมากต่างก็สนใจในตัวมังกรน้ำแข็งทมิฬ สามวันต่อมา อย่าเพิ่งลงมือ อดใจไว้ เจ้าน่ะอยากผสานวิญญาณกับมันใช่ไหมล่ะ เชอะไม่ถามข้าสักคำ ก็นั่นแหละ ก็เจ้าไม่ให้ข้าผสานวิญญาณกับเจ้านี่ ตอนนี้ข้าก็เป็นแค่สัตว์วิญญาณ แถมยังฟื้นฟูตัวเองไม่ได้อีก หากไม่ได้ผสานวิญญาณ จะไปทะเลาะกับเจ้าได้ยังไงล่ะ โลกใบนี้น่ะ นับวันยิ่งอันตราย การแข่งแย่งชิงดี ก็มีมาก ข้าน่ะตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถึงเวลานั้นมีคนตั้งมากมาย ใช่ว่าเจ้าจะแย่งมันมาได้ง่ายๆซะเมื่อไหร่ล่ะ ข้าเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว ยิ่งได้เจ้ามาช่วยอีก มันจะทำให้ข้ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นตั้งสามเท่า ฮะ ก็ถือว่าเจ้ามีตานะเนี่ย แต่ถึงเวลานั้นอย่ามาถ่วงแข้งถ่วงขาข้าล่ะ มันมาแล้ว เจ้านั่น เจ้านั่นก็มาด้วยเหรอ คู่แข่งเยอะเอาเรื่อง จะสู้กับมันก่อนสักยกไหมล่ะ ทุกคนระวังตัวด้วยนะ เจ้านั้นมาแล้ว เกมสนุกสนุกได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่เหรอมังกรน้ำแข็งทมิฬ เอาละครับก็จบแล้วสำหรับสงครามบัลลังก์สวรรค์นะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็น่าจะค้างกันพอสมควรนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะรีบลงตอนหน้าให้เร็วๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปลง